อยากมีเงินล้าน แต่ยังคิดแบบคนที่กลัวเสียร้อย อยากก้าวหน้า แต่ยังยืนที่เดิม สิ่งที่ขวางเราไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือใจที่ยังจน ข้อ 1 คนจนอยากรวย แต่ไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง อยากมีชีวิตใหม่ แต่ยังปกป้องนิสัยเก่า เหมือนอยากออกจากกรง แต่ยังรักโซ่ที่พันตัวเองไว้ เราอยากหลุดพ้นจากความลำบาก แต่ทุกครั้งที่โอกาสมาถึง เรากลับหาข้ออ้างปกป้องตัวตนเดิม เราบอกว่ายังไม่พร้อม ทั้งที่ความจริงคือไม่อยากเหนื่อย ลองสังเกตดูสิ บางคนอยากรวย แต่ไม่ยอมเลิกดูซีรีส์ตอนดึก อยากมีเวลาแต่ยังใช้วันละหลายชั่วโมงกับมือถือ อยากสำเร็จแต่ยังกลัวโดนคนอื่นหัวเราะ ชีวิตมันไม่เปลี่ยนเพราะคุณอยาก แต่มันเปลี่ยนเพราะคุณยอมทำในสิ่งที่ไม่อยาก คนจำนวนมากอยากผลใหม่ แต่ยังรดน้ำเมล็ดพันธุ์เก่าในใจทุกวัน พูดง่ายๆ คือ อยากเห็นต้นไม้ชนิดใหม่ แต่ไม่เคยถอนรากเดิม เหมือนคนที่อยากข้ามแม่น้ำแต่ไม่ยอมปล่อยฝั่งเดิมที่ยืนอยู่ จะไปถึงฝั่งตรงข้ามได้ยังไง ในเมื่อมือยังจับฝั่งนี้ไว้แน่น ลึกลงไปมันไม่ใช่แค่เรื่องของความขี้เกียจ แต่มันคือกลไกของสมองที่ติดความคุ้นเคย สมองมนุษย์จะเลือกสิ่งที่คุ้นเคยเสมอ แม้มันจะทำร้ายเรา เพราะสิ่งใหม่หมายถึงความไม่แน่นอน และมนุษย์กลัวความไม่แน่นอนมากกว่าความลำบากเสียอีก เราจึงอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่กำลังฆ่าฝันของเราอย่างช้าๆ เราบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม แต่ทุกครั้งที่พูดแบบนั้น เรากำลังเลือกจะอยู่ที่เดิม สุดท้ายเวลาผ่านไป โอกาสที่เคยรอก็กลายเป็นอดีต แรงบันดาลใจที่เคยมีก็กลายเป็นเรื่องเล่าในวงเล่า คุณจะเห็นคนรุ่นเดียวกันประสบความสำเร็จ ในขณะที่คุณยังอยู่ที่เดิม แต่มีเหตุผลใหม่เพิ่มขึ้นทุกปี จนวันหนึ่ง คุณจะรู้ว่าชีวิตไม่ได้รอคนที่ช้า แต่มันให้รางวัลกับคนที่ลงมือแม้ยังไม่พร้อม เริ่มจากอย่างหนึ่ง ง่ายที่สุด เลิกปกป้องนิสัยที่ฉุดคุณไว้ ถ้าคุณอยากรวย เริ่มจากการจัดการรายจ่าย ถ้าคุณอยากเก่ง หยุดเลื่อนคลิปแล้วอ่านบทเรียนจริง ถ้าคุณอยากเปลี่ยน เริ่มจากเลิกพูดว่าค่อยทำ อย่ารอแรงบันดาลใจมาจุดไฟ เพราะไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มจากการลงมือครั้งแรก ไม่ใช่คำพูดสวยๆในโพสต์แรงบันดาลใจ จำไว้นะ ไม่มีใครจน เพราะขาดโอกาสเท่ากับการขาดความกล้าเปลี่ยนตัวเอง คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะ แต่คือคนที่วินัยมากพอจะทำสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำ เพราะสุดท้ายชีวิตไม่เปลี่ยนด้วยคำขอพร แต่มันเปลี่ยนด้วยการเลิกเป็นคนเดิม ข้อ 2 เงินไม่ได้อยู่ไกลหรอก แต่มันหนีคนที่ใจเล็ก เพราะคนใจแคบมองทุกอย่างเป็นภัย แต่คนใจใหญ่มองทุกอย่างเป็นสะพาน ชีวิตคนเรามันต่างกันตรงนี้ บางคนเห็นโอกาสแล้วรีบถอย อีกคนเห็นปัญหาแล้วรีบวิ่งเข้าไป คนใจเล็กไม่กล้าให้ เพราะกลัวขาด ไม่กล้าเสี่ยง เพราะกลัวเสีย ไม่กล้าลงมือ เพราะกลัวผิด แต่สุดท้ายเขากลับเสียทุกอย่างโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนคนที่กลัวเปียกจนไม่กล้าก้าวลงน้ำ สุดท้ายก็เป็นแค่คนที่ยืนดูคนอื่นว่ายไปถึงฝั่งก่อน ในขณะที่คนใจใหญ่ เขากล้าลงน้ำทั้งที่ยังไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหน แต่เขาเชื่อในความสามารถที่จะว่ายข้ามไปได้ เงินไม่เคยหนีจากโลกนี้ไปไหน แต่มันหนีจากคนที่คิดเล็ก กลัวเล็ก และฝันเล็กเกินไป เพราะจิตใจที่เล็กไม่ใช่เพียงเรื่องนิสัย แต่มันคือกรอบคิดที่หล่อหลอมจากความกลัว สมองของเราชอบความปลอดภัย มันเลือกสิ่งที่คุ้นเคยมากกว่าสิ่งที่ถูกต้อง คนใจแคบจึงใช้ชีวิตอยู่ในกรอบที่เล็กลงทุกวัน เพราะเขามองว่าทุกสิ่งรอบตัวคือภัยไม่ใช่ทางไป แต่คนใจใหญ่เขามองโลกเหมือนห้องกว้าง แม้มีมุมมืดบ้าง แต่เขารู้ว่าทางสว่างมันอยู่ในนั้นแน่ เขาไม่กลัวจะพลาด เพราะรู้ว่าทุกความพลาดคือบทเรียนที่ซื้อได้ด้วยราคาเดียว คือเวลา คนใจเล็กจบลงที่ชีวิตเล็ก พอมีคนอื่นสำเร็จก็คิดว่าเขาโกง พอเห็นคนอื่นโตก็พูดว่าเขาโชคดี แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าเรากล้าทำเท่าเขาหรือยัง สุดท้ายคนใจแคบไม่ได้แพ้เพราะโลกโหด แต่แพ้เพราะใจตัวเองมันเล็กเกินไปจะรับของใหญ่ได้ อยากให้ชีวิตโตขึ้น ใจต้องขยายก่อน อยากได้เงินมากขึ้น ต้องกล้าคิดใหญ่ก่อนลงมือ เริ่มจากมองโลกด้วยความเปิดใจ แทนที่จะกลัวคนรวย ลองศึกษาว่าเขาคิดยังไง แทนที่จะอิจฉาคนเก่ง ลองถามว่าเราจะฝึกยังไงให้ใกล้เขา ทุกครั้งที่เจออุปสรรค ให้ถามตัวเองว่า นี่คือกำแพงหรือแค่สะพานที่ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะบางทีสิ่งที่คุณกลัวที่สุด อาจกลายเป็นทางที่พาคุณโตเร็วที่สุด จำไว้นะ เงินไม่หนีคนขยัน แต่มันหนีคนที่ใจแคบเกินจะเรียนรู้สิ่งใหม่ อย่ากลัวโตเกินเพื่อน อย่ากลัวใหญ่เกินฝัน เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ปลอดภัยที่สุด แต่มันให้กับคนที่ใจใหญ่พอจะเสี่ยงกับชีวิตของตัวเอง
ข้อ 3 บางคนจนไม่ใช่เพราะไม่มี แต่เพราะไม่กล้าเริ่ม ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่คนจนใช้เวลาเพื่อกลัว ส่วนคนรวยใช้เวลาเพื่อกล้า ฟังดูโหดแต่จริง เพราะระหว่างคนที่คิดกับคนที่เริ่ม ชีวิตมันต่างกันคนละโลก คุณสังเกตไหม บางคนพูดว่าอยากทำธุรกิจมาหลายปี แต่ยังไม่เคยลงมือแม้แต่เปิดเพจ บางคนอยากออกจากงานเดิม แต่ก็ยังบอกตัวเองว่ารอพร้อมก่อน ทั้งที่ความพร้อมไม่มีวันมาถึงจริง คนที่กล้าเริ่ม เขาไม่ได้เริ่มเพราะพร้อม แต่เริ่มเพราะรู้ว่าถ้าไม่เริ่มวันนี้ ชีวิตจะเหมือนเดิมไปอีก 5 ปี เหมือนคนที่อยากข้ามทะเล แต่มัวแต่ยืนรอคลื่นนิ่ง สุดท้ายเรือที่ควรจะออกตั้งแต่เมื่อวานก็ยังอยู่ที่ฝั่ง ความกลัวคือสิ่งเดียวที่ขโมยโอกาสจากคนเก่ง แต่จิตใต้สำนึกของเราชอบหลอกตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลา เพราะสมองมนุษย์ถูกออกแบบให้หลีกเลี่ยงความเสี่ยง ไม่ใช่แสวงหาความเติบโต มันจะบอกเราทันทีว่า อย่าทำเลย เดี๋ยวพลาด แต่ไม่เคยเตือนเลยว่า ถ้าไม่ทำเราจะพลาดทั้งชีวิต ความกลัวจึงกลายเป็นกรงทองที่ทำให้หลายคนดูเหมือนปลอดภัย แต่ความจริงคือ เขาแค่ถูกขังในความคุ้นเคยของตัวเอง คนที่ไม่กล้าเริ่มไม่เคยเห็นโอกาสจริง เพราะโอกาสมันเกิดเฉพาะกับคนที่ขยับเท่านั้น คุณกลัวเริ่ม คุณก็จะอยู่ที่เดิม คุณรอพร้อม คุณจะรอไปตลอด และสุดท้ายจะได้แต่พูดว่า รู้งี้ทำตั้งนานแล้ว เวลาไม่เคยหยุดเดิน แต่คนกลัวเริ่มจะหยุดอยู่ที่เดิม จนวันหนึ่ง เขารู้ตัวว่าไม่ได้จน เพราะไม่มี แต่จน เพราะไม่กล้า เริ่มแม้มันจะยังไม่สมบูรณ์ เริ่มแม้มันจะยังไม่มั่นใจ เริ่มแม้แค่ก้าวเล็กๆ ก็ถือว่าคุณชนะคนที่ยังไม่ขยับแล้ว ลองเริ่มจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า โพสต์แรกของเพจ สินค้าชิ้นแรก หรือแค่โทรหาลูกค้าคนแรก เลิกถามว่าจะทำได้ไหม แต่ถามว่าถ้าไม่ทำจะอยู่แบบนี้อีกกี่ปี
ความสำเร็จไม่ต้องการความพร้อม มันต้องการการเริ่มที่จริงเท่านั้น จำไว้นะ คนรวยไม่ได้มีเวลามากกว่าเรา เขาแค่ใช้เวลาได้คุ้มกว่า และความกล้าคือทุนแรกของชีวิต ไม่มีใครเริ่มแล้วรวยทันที แต่ทุกคนที่รวยล้วนมาจากวันแรกที่กล้าเริ่ม เพราะสุดท้ายความจนไม่ได้อยู่ที่กระเป๋า แต่มันอยู่ที่ใจที่ไม่กล้าออกเดิน ข้อ 4 ใจที่แพ้ง่ายไม่มีวันจับเงินใหญ่ เพราะทุกครั้งที่คุณหงอยเวลามีปัญหา คือทุกครั้งที่โอกาสใหญ่หลุดมือไป โลกของความสำเร็จไม่ใช่สนามของคนขี้กลัว แต่มันคือเวทีของคนที่เจ็บแต่ยังยืน และแพ้ได้แต่ไม่ยอมแพ้ ลองมองรอบตัวสิ คนที่รวยขึ้นไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ไม่หายไปหลังจากล้ม คนใจอ่อน พอเจอคำพูดแรงนิดก็ถอย พอเจอขาดทุนหน่อยก็หาย พอเจออุปสรรคก็ปิดใจหนี แต่คนที่มีใจใหญ่พอจะชนะเกมชีวิต เขาไม่ได้ชนะเพราะดวงดี แต่เพราะเขาไม่หนีตอนที่เกมมันยากที่สุด มันเหมือนการยกน้ำหนัก ถ้าคุณยกได้แค่เวลามันเบา กล้ามคุณก็ไม่มีวันโต แต่ถ้าคุณยกต่อทั้งที่มันหนัก นั่นแหละจุดที่คุณแข็งแรงขึ้น ชีวิตก็เหมือนกัน กำไรไม่ได้เกิดตอนคุณสบาย แต่มันเกิดตอนคุณอดทนมากพอจะผ่านช่วงที่อยากหนีที่สุด ทำไมบางคนถึงแพ้ง่ายนัก เพราะสมองมันติดความสบาย สมองมนุษย์จะสั่งให้เราหยุดทันทีเมื่อรู้สึกไม่มั่นใจ เหมือนมีเสียงเล็กๆบอกว่า พอเถอะ อย่าเจ็บอีกเลย แต่ในความจริงเสียงนั้นกำลังขโมยอนาคตของคุณ คนที่แพ้ง่ายมักผูกค่าของตัวเองไว้กับผลลัพธ์ระยะสั้น พอเจอขาดทุนรอบเดียว ก็เชื่อว่าตัวเองไม่เก่งพอ พอคนไม่ชมก็คิดว่าเราไม่ดีพอ แต่คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เขาเข้าใจว่า ความล้มเหลวไม่ได้บอกว่าคุณแพ้ แต่มันแค่ถามว่าคุณยังจะไปต่อไหม คนที่ใจแพ้ง่ายจะไม่มีวันเจอของใหญ่ เพราะทุกโอกาสใหญ่มันซ่อนอยู่ในปัญหาใหญ่เสมอ คุณอยากได้เงินเยอะ แต่ไม่กล้ารับผิดชอบเยอะ อยากมีธุรกิจโต แต่ไม่อยากเจ็บตอนลงทุน อยากมีอิสระแต่ไม่กล้าทนช่วงที่เหนื่อย สุดท้ายคุณจะได้แต่ความสบายที่ไม่ไปไหน และชีวิตจะวนซ้ำอยู่กับ เริ่ม เจอปัญหา ถอย เริ่มใหม่ ถอยอีก จนกลายเป็นคนที่เหนื่อยแต่ไม่โต อยากจับเงินใหญ่ต้องเปลี่ยนก่อนว่าใจคุณรับแรงได้แค่ไหน ฝึกให้ทน แทนที่จะถามว่าทำไมมันยาก ให้ถามว่าฉันจะโตจากความยากนี้ยังไง ฝึกให้มั่น เมื่อพลาดอย่าหนี แต่จดจำว่านี่คือบทเรียนที่ฉันจ่ายราคาแล้ว ไม่มีบทเรียนไหนฟรี แต่ทุกบทเรียนคุ้มถ้าคุณไม่เลิกเรียนมันกลางทาง และสุดท้ายฝึกให้เดินต่อ ทุกครั้งที่อยากถอย ให้เดินช้าก็ยังดี เพราะการเดินช้ายังพาคุณไปข้างหน้า แต่การหยุดเพราะใจแพ้คือจุดจบของทุกความฝัน จำไว้นะ เงินใหญ่ไม่หนีคนเก่ง แต่มันหนีคนที่ใจเล็กเกินจะทนแรงสั่นสะเทือนของความสำเร็จ อยากโต อย่าแพ้ง่าย อย่าหงอยเร็ว เพราะสุดท้ายคนที่ได้ทุกอย่างในชีวิต ไม่ใช่คนที่เริ่มก่อน แต่คือคนที่ไม่ถอยกลางทาง ข้อ 5 อยากได้อิสรภาพ แต่ยังยอมเป็นทาสของความสบาย คนจนหนีงานหนัก แต่คนรวยหนีจากความไม่โต ความต่างของสองคำนี้มันคือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตที่อยู่รอดกับชีวิตที่เติบโต เราอยากมีอิสระทางการเงิน แต่กลับใช้ชีวิตติดกับโซฟาเดิมๆ อยากมีเวลามากขึ้น แต่กลับเสียเวลาให้กับความขี้เกียจแบบเดิมๆ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่า อิสรภาพหมายถึงไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ความจริงคือ อิสรภาพคือการเลือกได้ ไม่ใช่การหนีได้ คุณจะไม่มีวันมีอิสระจริง ถ้ายังหนีจากสิ่งที่ควรทำ เหมือนคนที่อยากมีร่างกายแข็งแรง แต่ไม่เคยไปยิม เหมือนคนที่อยากมีรายได้เพิ่ม แต่กลัวเหนื่อยตอนเริ่มต้น ความสบายเหมือนโซฟานุ่มๆ ที่ทำให้เราลืมว่าเรายังไม่ถึงไหน มันหลอกให้เรารู้สึกดีชั่วคราว แต่ขโมยโอกาสระยะยาวไปทุกวัน คนรวยหนีจากความไม่โต เพราะเขารู้ว่าถ้าชีวิตนิ่งเมื่อไหร่ ความตกต่ำเริ่มนับถอยหลังทันที ทำไมคนเราชอบอยู่ในโซนสบาย เพราะสมองมนุษย์ถูกตั้งค่าให้ประหยัดพลังงาน มันจะพาเรากลับไปสู่สิ่งที่ง่าย ปลอดภัยและคุ้นเคย แต่สิ่งที่ง่ายนั่นแหละ คือสิ่งที่ขโมยศักยภาพของเราอย่างเงียบๆ คนส่วนใหญ่ไม่ได้พังเพราะความล้มเหลว แต่พังเพราะไม่กล้าลองเลยสักครั้ง ไม่ใช่เพราะทำพลาด แต่เพราะเลือกไม่ทำตั้งแต่ต้น ความสบายทำให้คุณรู้สึกดีตอนนี้ แต่ทำให้พรุ่งนี้ของคุณไม่มีค่าเพิ่ม ทุกวันที่คุณเลือกความสบาย คุณกำลังแลกอิสรภาพในอนาคตกับความสุขชั่วคราวในปัจจุบัน คุณบอกว่าอยากหนีจากงาน แต่หลังเลิกงานกลับดูซีรีส์ยาวถึงเที่ยงคืน คุณบอกว่าอยากมีรายได้เสริม แต่ตอนที่ควรลงมือกลับเลื่อนคลิปไปเรื่อยๆ ความจริงคือ คุณไม่ได้หนีจากความเหนื่อย แต่คุณกำลังหนีจากความเติบโตของตัวเอง และสุดท้าย ความสบายที่คุณปกป้องไว้ทุกวัน จะกลายเป็นกรงทองที่ขังคุณไว้ตลอดชีวิต อยากมีอิสรภาพจริง ต้องกล้าไม่สบายให้มากกว่าคนทั่วไป เริ่มจากฝึกใจให้ชินกับความลำบากเล็กๆ ตื่นเช้ากว่าที่อยากตื่น ทำสิ่งที่กลัวมากที่สุดในแต่ละวัน เพราะทุกครั้งที่คุณฝืนใจ คุณกำลังสร้างกล้ามเนื้อของอิสรภาพ จำไว้ว่าความสบายในวันนี้มักมาพร้อมกับความลำบากในวันหน้า แต่ความลำบากในวันนี้จะกลายเป็นความสบายในวันหน้าเสมอ และอย่ากลัวเหนื่อย เพราะคนที่หนีความเหนื่อย คือคนที่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิต อิสรภาพไม่ได้ได้มาด้วยการหนีงาน แต่มันได้มาด้วยการทำงานที่ใช่ จนคุณไม่ต้องหนีอีกต่อไป อย่ากลัวเหนื่อย เพราะความเหนื่อยที่มีเป้าหมาย มันจะกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนทั้งชีวิตคุณได้ สุดท้าย คนจนอยากสบายตอนนี้ แต่คนรวยสร้างสบายไว้วันหน้า และถ้าคุณยังยอมเป็นทาสของความสบาย ก็อย่าบ่นว่าทำไมชีวิตยังอยู่ที่เดิม
ข้อ 6 จนเพราะคิดสั้น รวยเพราะคิดลึก จนเพราะคิดสั้น รวยเพราะคิดลึก คนคิดสั้นมองแต่วันนี้ แต่คนคิดลึกมองเห็น10 ปีข้างหน้า แล้วเริ่มจากตอนนี้ ชีวิตไม่ได้แพ้เพราะไม่มีโอกาส แต่มักแพ้เพราะใจรีบอยากได้ผลลัพธ์ก่อนลงแรง ลองสังเกตดูสิ คนคิดสั้นมักเลือกทางที่เร็วแต่แคบ อยากได้เงินไวแต่ไม่อยากเรียนรู้ อยากสำเร็จเร็วแต่ไม่อยากลงมือซ้ำ อยากเห็นผลทันทีแต่ไม่อยากอดทน เหมือนคนที่อยากได้ต้นไม้ใหญ่ แต่ปลูกพืชอายุสั้นทุกวัน สุดท้ายเขามีแต่ความเหนื่อย แต่ไม่มีร่มเงาให้พักเลย ในขณะที่คนคิดลึก เขายอมปลูกต้นไม้ที่ต้องรอหลายปี แต่รู้ว่าเมื่อมันเติบโต เขาจะไม่ต้องปลูกใหม่อีกต่อไป เพราะสมองมนุษย์ถูกตั้งโปรแกรมให้แสวงหาความพอใจทันที instant gratification เราชอบสิ่งที่ให้ผลลัพธ์ตอนนี้มากกว่าสิ่งที่ดีในระยะยาว และนี่คือเหตุผลที่หลายคนจนซ้ำๆ เพราะเอาเวลาไปซื้อความสุขระยะสั้น แทนที่จะลงทุนในความสุขระยะยาว จิตใต้สำนึกของเราชอบความรู้สึกว่าได้แล้ว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม แต่ทุกครั้งที่คุณยอม คุณกำลังขายอนาคตในราคาถูกที่สุด
คนที่คิดสั้นจะอยู่ในวงจรของความเหนื่อยไม่จบ ได้มาก็หมด เริ่มใหม่ก็พัง เพราะไม่เคยสร้างรากฐานที่มั่นคงเลย แต่คนคิดลึกเขาไม่ได้รีบ เพราะเขารู้ว่าของที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา เขาไม่ได้เอาชนะวันนี้ แต่เขาวางแผนชนะในอีก10 ปี ชีวิตไม่รอคนที่เร็วที่สุด แต่มันให้รางวัลกับคนที่คิดยาวและเดินมั่นคงที่สุด อยากรวยต้องคิดให้ลึกกว่าที่กลัว คิดยาวกว่าความอยาก อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งนี้ดีแค่วันนี้หรือดีไปอีก 5 ปี คิดจากระบบไม่ใช่โชค คนคิดสั้นฝากชีวิตไว้กับดวง แต่คนคิดลึกฝากไว้กับระบบที่เขาสร้างเอง คิดเพื่อเติบโตไม่ใช่แค่เอาตัวรอด ทุกครั้งที่ชีวิตยาก อย่าถามว่าทำไมมันลำบาก แต่ถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ได้บ้าง เพราะความคิดลึกจะทำให้คุณเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่แท้จริง จำไว้นะ คนคิดสั้นมักหาเงินเพื่อใช้ แต่คนคิดลึกหาเงินเพื่อสร้างชีวิต ความต่างเล็กๆตรงนี้ทำให้บางคนอยู่รอด แต่บางคนรอดแล้วรวย อย่าให้ชีวิตคุณหมดไปกับการดับไฟเฉพาะหน้า เพราะไฟที่ควรจุดคือไฟแห่งวิสัยทัศน์ในใจ สุดท้าย คนที่มองเห็นไกลที่สุด ไม่ใช่คนที่ตาไว แต่คือคนที่กล้าคิดลึก แม้คนอื่นยังไม่เข้าใจ ข้อ 7 จนเพราะกลัวผิด รวยเพราะกล้าลอง จนเพราะกลัวผิด รวยเพราะกล้าลอง คนกลัวล้ม ล้มตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แต่คนกล้าลอง ล้มแล้วรวย เพราะเขาได้เรียนรู้ ความต่างของชีวิตมันไม่ได้อยู่ที่ใครเก่งกว่า แต่มันอยู่ที่ใครกล้าเริ่มก่อน แม้ยังไม่พร้อม คนจำนวนมากใช้ชีวิตเหมือนนักรบที่ยังไม่เคยออกรบ เขาวางแผนเก่ง คิดดี มีข้อมูลครบ แต่ไม่เคยยกดาบ กลัวพลาด กลัวคนหัวเราะ กลัวโดนดูถูก จนลืมไปว่า ความกลัวไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเลยสักนิด คุณอาจคิดว่าความล้มเหลวคือเครื่องหมายของความพ่ายแพ้ แต่ในโลกของคนสำเร็จ มันคือบัตรผ่านทางไปสู่ความเข้าใจ คนที่กล้าลองอาจล้ม10 ครั้ง แต่เขาจะลุกได้ 11 ครั้ง และทุกครั้งที่ลุกขึ้น เขาจะฉลาดขึ้น แข็งแรงขึ้น และเข้าใกล้ความสำเร็จมากกว่าเดิม เหมือนเด็กที่หัดเดิน ไม่มีใครเดินได้ตั้งแต่วันแรก แต่ทุกครั้งที่ล้มคือการฝึกขาให้แข็งแรง คนโตเท่านั้นที่ล้มแล้วไม่ลุก ความกลัวความผิดพลาดมาจากการผูกค่าของตัวเองกับผลลัพธ์ เราถูกสอนให้เชื่อว่า ถ้าทำพลาด แปลว่าเราไม่เก่ง แต่จริงๆ แล้วการไม่กล้าทำเลยต่างหากที่ไม่เก่งที่สุด สมองมนุษย์ชอบหลีกเลี่ยงความเจ็บ แต่ลืมคิดว่าความไม่พยายามมันเจ็บยาวกว่า เรากลัวผิดพลาดจนไม่ได้เริ่มสิ่งที่ถูกต้อง ในทางจิตวิทยา คนที่กลัวล้มมักมี self image ที่เปราะบาง คืออยากให้ตัวเองดูดีตลอดเวลา แต่ความจริงคือ คนที่ดูดีตลอดเวลามักไม่ไปไหนไกล เพราะเขาไม่เคยออกจากพื้นที่ปลอดภัยเลย คนที่กลัวผิดไม่รู้ตัวว่าเขากำลังล้มแบบนิ่ง ไม่ได้พลาดกลางสนาม แต่แพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม เขาเห็นคนอื่นทำแล้วพูดว่า ถ้าเป็นฉัน ฉันจะทำดีกว่านี้ แต่คำว่า ถ้า นั่นแหละ คือกำแพงของคนที่ไม่มีวันได้เริ่ม ส่วนคนกล้าลอง เขาอาจโดนหัวเราะตอนแรก แต่วันหนึ่งเขาจะเป็นคนเดียวที่ยิ้มตอนสุดท้าย เพราะในขณะที่คนอื่นกลัวพลาด เขากำลังสะสมบทเรียนที่ต่อยอดเป็นเงินล้านในวันหน้า อยากเปลี่ยนจากคนกลัวผิด เป็นคนกล้าลอง เริ่มจากตรงนี้ ข้อแรก เปลี่ยนความหมายของคำว่า ล้มเหลว อย่ามองว่ามันคือจุดจบ แต่มองว่ามันคือค่าเทอมของความสำเร็จ เพราะทุกคนที่รวยเคยจ่ายค่าเทอมนี้ทั้งนั้น ข้อ 2 ทำเล็กๆ แต่ทำเลย อย่ารอวันพร้อม เพราะวันนั้นไม่มีจริง ความพร้อมจะเกิดขึ้นหลังจากคุณเริ่มเท่านั้น ข้อ 3 ถ้ากลัวผิดให้กลัวอีกอย่างแทน กลัวว่าถ้าไม่เริ่มวันนี้ เราจะเสียเวลาชีวิตไปอีกกี่ปีจำไว้นะ ความผิดพลาดไม่ได้น่ากลัวเท่าการไม่เริ่มเลย คนที่ล้มแล้วลุกอาจดูโง่ในสายตาคนอื่น แต่เขากำลังฉลาดขึ้นในสายตาของชีวิต เพราะสุดท้าย คนที่กล้าเริ่มแม้จะล้ม10 ครั้ง ก็ยังไปไกลกว่าคนที่นั่งกลัวอยู่ที่เดิมตลอดชีวิต
และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ